อนนี้ที่คิดว่าอยากจะมีอะไรอยากจะซื้ออะไรอยากจะทำอะไรตอนนี้
หลวงตาอยากจะอยากจะได้หลังคาบ้านน่ะหลวงตาอยากทำบ้าน
หลังคา
พังอ่า
มันเป็นไงหลังคา
เวลาฝนตกมันอยู่ไม่ได้แล้วมันรั่ว
เป็นที่นอนเหรอ
อ่ามันรั่วไปหมดเลยน่ะ
โอ้ รั่วไป เยอะไหม
เยอะแหละอะไรอย่างงี้มันผุอย่างเงี้ยนะคะมันก็รั่วไป
อ๋อผุ
อยากได้สังกะสีมาใส่บ้าน
แต่แต่โครงยังดีอยู่ใช่ไหม
จ้า
โครงดีอยู่เนาะ
สังกะสีอย่างเดียวมาใส่ก็อยู่
แต่นี่เขาเปลี่ยนมิเตอร์ชีต สังกะสีรุ่นนี้มันหมดยุคไปแล้วจะไม่มีแล้วน้อยมากแล้ว ก็เป็นมิเตอร์ชีตรุ่นใหม่แล้ว แล้วเคย เคยคิดไหมว่าตีราคาเท่าไหร่
คิดก็เคยคิดไปงั้นแหละก็อยากได้แต่ก็ไม่รู้จะมาจากไหนแล้ววันนี้คิดคิดนั่งคิดอยู่
เดี๋ยวให้โยมเลือกระหว่างให้เงินเอาไว้กินกับเปลี่ยนหลังคาเลือกอะไร
อยากให้เปลี่ยนหลังคาค่ะ
นะ เปลี่ยนหมดหรือว่าเปลี่ยนเป็นบางแผ่น
เป็นช่วงนั่นแหละเป็น ช่วงเดียวก็ได้เป็น
อ๋อ เปลี่ยนช่วง
อันนี้มันก็อยู่ได้อยู่นะอ่า
อ๋อสิ่งนี้ยังดีอยู่
อ่า
ก็มีแค่เสียอยู่แผ่นริมนอกนะไหม
ค่ะ อ่า
ตอนนี้ยังดูดีอยู่
อืม
แล้วก็
แถบแถบนั่นนะเป็นในบทเลยนะแถบนะไปถึงห้องน้ำเลย
แถบข้างใน อืม เอางี้จะมาช่วยไปสี่หมื่น
อ่า
แล้วแต่โยมจะไปเปลี่ยนสักกี่แผ่นก็แล้วแต่เหลือแค่เก็บไว้กิน
จ้า อืม
เออ ตอนยังแข็งแรงโยมทำอะไร ตอนเป็นสาวอยู่
ขายของอะขายขายนมจีนน้ำยานมจีนส้มตำอย่างเงี้ยขาย
ขายอะไร เอาแล้วทำไมไม่ทำอีกอ่ะ
มันไปไม่ได้นะหลวงตาเดินไม่คล่องไม่ไปไม่ได้แต่สื่อของก็ไปไม่ได้อะไรก็ไม่ได้อะไรก็ไม่มีก็เลยอยู่เนี่ยขาย
อ๋อ ไปไม่ได้ แล้วไม่ไม่เหลือเหรอขายของเขาบอก
ก็พอได้กิน
โยมทำอร่อยหรือเปล่า
<laughs> เขาก็ว่าอร่อยเลยนะ
บอ
ขายอยู่เลยเมื่อก่อน
เดี๋ยวต้องถามผู้ชายก่อน เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่แซ่บ แซ่บไปไหนถึงไปแล้วบ่บ่ค่อยเมื่อบ้านเนี่ยไปเรื่อยๆนี่โอ้ย เอาทำอร่อยอยู่เนาะเอาเอาไป สี่หมื่นใช่ไหมอ่ารับ นะไปเปลี่ยนหลังคาเก็บไว้ใช้
อ่า อ่า
ถ้าหลังคาจริงก็คงไม่น่าเกินหมื่นหรอกนะ
อ่า
เพราะมันเตี้ยๆอย่างนี้เปลี่ยนง่ายหรอกไม่ได้สูง
อ่า
นะ
อ่า
ไม้ดีอยู่
ไม้ดีเปลี่ยนแต่หลังคาแหละมันเป็น
เนี่ยเปลี่ยน เปลี่ยนนี่อันนี้อันนี้แผ่นหนึ่ง เออ จริงๆถ้าเราไม่อยากรื้อก็ตีทับเลยก็ยังได้นะแต่พูดถึง ไม่เอาหลังสังกะสีเป็นรอนเนี่ยทับเลยก็ได้เพราะ โครงยังดีอยู่ว่าแต่มาไปเจอบางบ้านโอ้มันเอียงหมดแล้วอันนี้นี่ยังดูดีเดี๋ยวขอดูนิด
เข้าไปเลยนะคะ
ไม่เลย ก็ไม่สูงก็ใช้ได้อยู่นะโครงไม้ก็ยังสวยอยู่
ไม้ใช้ได้
ไม้ยังสวยอยู่ไม้
สังกะสีโหอย่างเดียวนะ
เออ นะเอาไปเปลี่ยนเอา ก็ช่วย ตามเหตุก่อนนะสี่หมื่นนะ
จ้า
เอาละ
โอ้ยแค่นี้ก็บุญมากมายแล้ว
แล้วหุงข้าวเองไหม
หุงเองค่ะ
เอาเอาข้าวมา เอามาเลยหกลูก หก หกลูก โยมหนึ่งนาทีก่อนจะจบรายการนะ ก็โยมได้เห็นสัจธรรมชีวิตว่าคนเราเนี่ย ยามเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย มันเหมือนกับเรียกฟ้าเรียกฝน ทำอะไรรู้สึกว่ามันจะสำลิดผลได้ตามที่เราต้องการ ไม่ง้อใครก็ได้ไม่สนใครก็ได้ ได้หมด แต่พออายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ชีวิตมัน ร่างกายสังขารอายุเรี่ยวแรงสายตา กำลังวังชาเรามันถดมันถอยมันเสื่อมสภาพไปโดยการสมัยเวลาเนี่ย พอถึงเวลานี้ปั๊บ เราไม่เก่งเหมือนเดิม ต่อให้ใจมาบอก ไหว มันก็แค่แข็งใจแต่ร่างกายมันไม่แข็งแรงเนี่ยมันก็ ไปไม่ได้ ฉะนั้นองค์ประกอบชีวิตเราเนี่ยมันก็คือ กำลังวังชาร่างกายเรี่ยวแรงแล้วก็โรค ที่มาเบียดเบียนยามอายุ ที่เริ่มมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย มันสะสมไปเรื่อยไม่ว่าไขมันน้ำตาลเบาหวานโรคไตเป็นหมดทุกคนไม่โรคหนึ่งก็โรคหนึ่ง หรือโรคชราเขาตามมาเองก็ยังไตขั้นสองได้ นั่นเคยลงไปขั้นสามแล้วตอนนี้ขึ้นมาเป็นขั้นสองหกสิบเก้า หกสิบแปดกว่าตอนนี้ตอนนั้นเคยลงเหลือห้าสิบเก้า แต่ตมาก็เฉยๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะ ชีวิตมันมันมีความสุข เราเรามีความดี เรามีอิสระเราใช้ชีวิตครบ ฉะนั้นก็อย่าประมาทในวัยในอายุในชีวิตแล้วก็อย่าไปตามใจตัวเองมาก โดยเฉพาะการเมา โดยเฉพาะการเลี้ยงเพื่อนฝูงโดยเฉพาะการคบหาการใช้สุรุ่ยสุร่ายเงี้ย ถ้าเราไม่เก็บเงินไว้บั้นปลายชีวิตเราสุดท้ายเนี่ย บางทีลูกเขาก็มีภาระของเขาส่วนหนึ่ง เขาก็เติบโตไปมีครอบครัว เราก็เหมือนกับมันแยกต้นออกมามันมาทับกิ่งออกมา ต้นใหญ่ก็อยู่ของต้นใหญ่ต้นเล็กก็ไปโตใหม่แตกรากออกดอกออกผล ถ้าเราไม่มีไว้เงินสักก้อนหนึ่งเป็นของตัวเองอย่างบั้นปลายเนี่ย โยมจะอาจจะไม่มีที่พึ่งไปยืมใครเราก็ไม่มีเงินคืนเขาและเขาก็ไม่อยากให้เรายืมถึงยืมไป เราก็ไม่มี ที่จะให้งานก็ทำไม่ได้ เรี่ยวแรงกำลังวังชาอายุวัยเรา เห็นไหมมันก็หมดเนี่ยยิ่งคนหกสิบไปแล้วเนี่ย อย่าล้อเล่นกับชีวิตบั้นปลายนะ อนาถามาเยอะแล้ว และเพื่อนที่เราคิดว่าพึ่งได้คบได้ แต่มาไม่เชื่อนะ ไม่เชื่อ แต่มาเชื่อว่าเงินอยู่ในกระเป๋านะพึ่งได้ แต่คนอื่น โยมลองเจ็บป่วยดู เงินเท่านั้นที่จะช่วยโยม ไปหาหมอไปกินยาไปรักษา ใช่ไหมจะซื้อข้าวซื้อทุกอย่างแม้หลังคารั่วเงี้ย บางทีเราบอกลูกก็รู้แต่ลูกบอกลูกก็จนใช่แมนบอก
ค่ะ
ลูกก็รู้แต่ว่าลูกก็ไม่มี สามีก็รู้สามีบอกเฮ็ดยังบ่ได้ด้วยคอยอ้าว เนี่ย